และนี่คือผลของการที่ผมใช้น้ำมันเครื่องหยอดโซ่นะสังเกตดูได้เลยครับผมเป็นคราบเหนียวเหนอะหนะอันนี้คือหลังจากที่ผมใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดัน ฉีดล้างออกไปค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนี่ครับผมสังเกตดูยังหลงเหลืออีกเยอะเลยนี่ครับโอ้โหดำ <laughs> มันจะเหนียวเหนอะหนะนะครับแล้วก็สะสมเศษฝุ่นเศษอะไรโอ้เยอะแยะมากมายครับผมดูดิ นี่ ถามว่าหล่อลื่นดีไหมครับน้ำมันเครื่องก็หล่อลื่นดีนะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนี่เลยครับเหนียวเหนอะหนะเกินไปจริงๆนะครับโอ้โหดูดิ พอกันทีครับต่อไปนี้ผมจะไม่ใช้น้ำมันเครื่องมาหยอดโซ่อีกต่อไปแล้วครับผมคือจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างที่ใช้หล่อลื่นโซ่ได้ดีครับก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะแต่ผมสั่งตัวนี้มาใช้งานแล้วครับนี่เป็นสเปรย์อเนกประสงค์ของ บี จี เค ตัวนี้ครับทั้งสเปรย์หล่อลื่นอเนกประสงค์แล้วก็สามารถขจัดสนิมช่วยขจัดสนิมได้ด้วยนะครับผมก็เอามาใช้กับโซ่ได้เลยก็แล้วกันนะครับนี่ออกแบบหัวมาได้ดีนะครับแบบนี้หัวไม่หลุดหายเหมือนยี่ห้อเก่าๆที่ผมเคยใช้แล้วครับนี่เขาออกแบบมาให้รับกับนิ้วมือเรานะครับเป็นร่องกันลื่นเนี่ยวางนิ้วลงไปแบบนี้ นี่ก็ฉีดไปครับผมประมาณนี้หรือจะฉีดแบบเน้นจุดก็แค่เอาตัวนี้ขึ้นมาครับผมนี่ นี่ประมาณนี้ครับผม อืม อ่า ก็ฉีดไปครับผมนี่ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านนะว่าจะใช้อะไรในการหล่อลื่นโซ่นะครับผมแต่ผมพอแล้วไม่เอาแล้วกับน้ำมันเครื่อง <laughs> เนี่ยใช้งานแค่นี้เสร็จแล้วพับหัวเขาเก็บไว้เนี่ยผมกลิ่นเขาไม่เหม็นไม่ฉุนด้วยนะครับนี่เดี๋ยวล้างครั้งต่อไปผมต้องขัดงานหนักอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันจะมีคราบของน้ำมันเครื่องหลงเหลืออยู่เยอะพอสมควรเลยคราวนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับเหนื่อยแล้วก็ใช้น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์ของ บี จี เค ตัวนี้ฉีดเข้าไปได้เลย ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ